ใช่อย่างก็แม่ ฮะปิดไหน บอ เออกดปิดไปเลย อ่าอ่างงอะดิอ่างงงงง BlueStacks ใช้ยังไงอ่ะอ่า ใช้ BlueStacks ไม่เป็นสิท่า กดยกเลิกเลยสิครับมันจะได้ปิดโปรแกรมไปเลย <laughs> ก็กดปิดไปเลยสิครับกดปิดอะ เรียบร้อย <laughs> เบียร์ลงไหน อ๋อ โดดก่อน <coughs> ลงฝั่งบนหรือลงฝั่งลุ่มนะหรือว่าเองจะให้แฮลงฝั่งลุ่มหรือให้ยิงลงฝั่งบน No people อะ
เยี่ยมเลย
เบียร์หากาผิดไปหน่อยหนึ่งว่ะ มาถึง อ่ามาถึง มาถึง มาถึงหนักมาก โอ้ยไอเบียร์ฟาร์ม
เอเค
ไอเบียร์ฟาร์มไปแล้ว พอเจอปืนแบบ เฮ้ย
มีคูณสองด้วย
เมืองต้องล่มไปเลยเบียร์
หืม
ต้องล่มเขาเลยอะ
ทำไมล่ะครับ
มีคนยิงกันนะครับ อยากจะอยากจะบวกไหมครับ
ฟาร์มของก่อนครับ
ยิงเหมือนบอทยิงเลยอะ ยิงบกตายตั้งแต่ เบียร์เบียร์เบียร์บ่ได้ก่ะบ่ดีก่ะ เออ
ไปบ้านลุมเลยปะ
หาหาแบบคูณไกลๆอยู่ เมืองซ้ายเขาไหนมีคนหรือเปล่า มันยิงตรงไหนวะมัน อืมยิงไกลกว่า เบียร์ใช้ เอ็ม สี่ ไหมครับ
หืม
ใช้ เอ็ม สี่ ไหมครับ
มาเล่นอ่ะ
ในบ้านนี่มีหนึ่งหนึ่งบอกเฮ้ย บ้านที่หามากมีหนึ่งกระบอกหรือเปล่าเออ ตาย มันยิงอย่างวะเนี่ย
แถวๆนั้น บ้านนู้นบ้านนู้น
อยู่บนเขาอะ
ไหน ไหนอะครับ เอ็ม ซี
อยู่หลังเนี่ยหลังตรงเนี้ยเลยอะตรงฮาละ
อยู่แถวบ้านตรงหลังนู้นมั้ง
อุ้ยเข้าใจละ มีเปิดนี่ต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนเบียร์
โอ้ยของเยอะมากพี่
รอ อุ้ย เอ็มยี่สิบสี่เบียร์ใช้ไหม
เล่นเลยครับ เฮ้ยมันอยู่หลังบ้านเราเลยเหรอ
น่าไปใช้ละ ใช่ใช่ รู้ตัวว่าอยากบวกอะ <laughs> ได้ยินเสียงแล้วอยากบวกอยากบวก
เอามันดิถ้ามันถ้าเจอตัวมันก็เอามันเลย
เฮ้ย เอส เค เอส เอ้ยไม่ใช่มินิเบียร์มีมินิแล้วเบียร์ ถ้าเขายิงมันได้อะ
เอามันก่อนจะได้ปะ บีมีคูณสองปะ
มีคนสามอยู่
โอเค มาเจอตัวมันแล้ว
แล้วมันอยู่แห่งฝั่งแห่งฝั่งนึงวะแล้วแล้วมันไปที่อื่นแล้ววะ
อยู่แถวนี้แหละ หายเฉย
เอิ่ม หรือว่ามันวิ่งหนีไปแล้ววะเบียร์ มันหัวเฮามาก็เลยวิ่งแล้ววะ หรือหรือว่ามันไปบ้านหลังอันฝั่งซ้ายเฮาแล้วอะ
มาหัวปะงั้นไปบ้านฝั่งซ้ายเหรอ
หรือว่ามันกำลังแอบอยู่วะ เบียร์ฮั่นปืนอย่างวะน่ะ ปืนอย่างวะน่ะ ปืนอย่างวะ
ไปไหน
ปืนเนี่ยน่ะเออ ปืนนี่มันเอาฆ่ากันอะเมื่อกี้
มาโห
อืม
บ้านนี้คนยังมีคนฟาร์มเลย
ต้องการหมวกสอง
เฮ้ยกระสุนเขียวไม่น้อยเดียววะ
เราคูณสามกับเบียร์มีคูณสี่แล้วอะ
มีคนสี่แล้วครับ
เยี่ยม
มีกิฟต์หรือยัง
มีกิฟต์แล้วครบ เหลือก็แม็กอะทั้งสองปืนเลย มีอันนั้นก็มีปากบอกปืนคอมพิวเซอร์อะมีคอมพิวเซอร์อยู่
มี
อ๋อ
มาเนี่ยถ้าถ้าไปเล่นจะเอามา ไม่ไม่ครบแล้วนี่หว่า มีสองวอล์กแล้วบีมมาเอาเลย ต้องกลับบ้านเดิมวะ
มินิตะกี้มันหายไปแล้วเบียร์ <laughs> ไม่นะ
เชี่ยต้องเข้าวงอีกแล้ว เขาเนี่ยจุดสูงสุดแน่นอน
จุดสูงสุด
ยิงกันนัวจริง ไปแล้วคุณบีมเราไปกันดีกว่า
หมวกหนึ่งกับเกาะหนึ่งนี่น่าจะบดีแค่ฮะ
มันมีเรือเฉยเลยว่ะ
ไปหาเกาะสองหมวกสองดีกว่าเบียร์
มีคนยิงทางขวา เรือไปกับแม่งไปปะไกลอยู่ดิ
โอ้
เจอคน
ข้อยิงแม่นแค่ไหนตามใจเธอโบ ปืน เอ เค เอส นี่ยังดีเลยบอกเลย
น่าไป
เฮ้ย
เฮ้ย มีบ้านนี้บ้านนี้
โอ้โหว่ายน้ำอย่างช้า
ไปเร็วว่ะเท่ๆได้เล่นแล้ว
มันยิงกันแล้วมันหายไปไหน
มีคนข้างหลัง
หลังเขา อ๋อฝั่งปูน
อุ้ยอุ้ย
โอ
ห้ลังให้ยิงหลังให้ยิงฮะ บนเหมือนบนสะพานนะ
ไม่หมดแล้วฮานเจอละ โดนโดนโดนนะหนีหนี
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตรงคอนเทนเนอร์สีฟ้า อยู่ฝั่งขวา
เฮ้ยโดนไปหน่อย
เบียร์มันคมนะเติมเลือดก่อน
อ่าปั๊มยาอยู่
คมยิ่งกว่ามีดอ่ะ
มีกระสุนเขียวมีเยอะปะ
มีเก้าสิบ ถือว่าน้อยใช้ได้ มีกระ
ระเบิดควันทำไม
แต่ว่าหามีกระสุน มีกระสุนเอเคเยอะมากเลยฮะ โอ้ย
อุ้ยเจ็บเจ็บให้เจ็บ
หากับบ่ค่อยแม่นมัน
มาบิม มูฟเรือ
มันอยู่ฝั่งขวาแล้วเบียร์ <coughs> มันไปอยู่ฝั่งขวาแล้ว มันหล่นไปแล้ว หรือว่าไอ้ตีที่มันยิงไม่นี่อะไรเงี้ยมา ออกไปซะ
เราจะต้องเจอมันเหรอวะ มาทางนี้แม่ง
มีแค่กอหนึ่งเฮ้ยเบียร์คน
เฮ้ยบนหัวฮาเย้เช่ เฮ้ยฮาได้สนับสนุนนี่แสดงว่า มันตายแล้วดิ
เออตีมันแค่ ไปละตีเลยคิดอะไรมั้ง โอ้ ของดีๆทั้งนั้นเลยเบียร์ขอแล้วกัน
ถ้าอยากได้ระเบิดมากเลยตอนนี้ แบริวผมละ เอส เอส เดี๋ยว ส่วนเฉียวหมดนะ
โอ้เกาะสอง เกาะสองระเบิด ปั๊มปั๊มอะดรีนาลีนเบียร์อะดรีนาลีนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึง
เป็นนายเอ็มซีแตงเต็มยิงยังแม่นเลยเพื่อน ที่จริงมันก็ไม่ค่อยแม่นแหละมันก็แบบมันก็ดีดีอยู่อะ
ให้เจ้าอย่างว่าไปแล้วนะ
อืมยิงหลังสะพาน ยิงบางยิง ยิงฝั่งปูน
ปะเข้าเดี๋ยว ทางซ้ายเขาก็มีบีมเข้าวงก่อนเดี๋ยวปะ
เสียงอย่างวะเนี่ย อ๋อ
ฝั่งขวาเขาก็มีนะ
<coughs> มีทุกที่ ไปละ กลัว เอออยู่กลาง โล่งใช่
เล่นเนินหน้าได้น่าจะเวิร์ก
แต่กี้มันยังแต่กี้มันยังเจ้าเจ้าอยู่ใช่ไหมวะทำไมตอนนี้มันมืดแล้ววะ
เจอคนเจอคน
ร่อน เอาไปหา cover แล้ว
ตาย
อ๋อตรงนั้นเหรอ ทำไมทำอาหารวะเด็กกี้
หันมันวิ่งเลย
ตอนตอนมันยิงแล้วมันมันหันหน้าหนีอะ
มันล่นมันล่นนี่มันจะเป็นบอท
ถ้าปอนเวลายิงโดนมันหนึ่งนัดมันจะหันหน้าหนี ไอ้ดอแบบเบียร์โคตรน่ากลัว
ให้รับไปไหน
ฝั่งซ้ายเขาอะตรงที่มาร์ค
ไปเอาเลยไปเอาเลย
แล้วเลยเพื่อน ต้องบิมดูให้ครับ เดี๋ยวแตก
มีเสียวอยู่เสียวมาตั้งหลังอ่ะ เข้าบ้านได้เล่นบ้านเดียวาเล่นบ้านเดียวา
อยู่ อยู่บนเขาเลย
เชี่ยบีมของสาม มากกว่าบีมมาเล่นดิมีกระสุนเขียวปะ
ก็มีอยู่ประมาณสามสิบสามหน้าดับเบิล
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเล่นเลยเล่นเลย เชียร์เล่นปะ
เล่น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 ของดีขนาดนี้ต้องเล่นแล้วแหละ <coughs> นิ่ง มันจะใช้คุ้มกว่าวะ ฝั่งซ้ายยังมีคนอยู่นะเบียร์
มีฮะหู
ฝั่ง
เอาเข้าบ้านเดี๋ยวเอาเล่นบ้านเดี๋ยวปะ
ฝั่งที่ ฝั่งลายน้ำฝั่งปูน อยากได้เกาะวะ
มีกระสุนเขียวบ้านไฮแอม
เกาะ เกาะเขียวเอ้ยเกาะเขียวไอ้วะเกาะอันสองที่มันมาแตก
บ้านไฮมีกระสุนเขียว
ที่มีกระเป๋าที่มันกันวงยัง
แม่นมีละ เกาะหนึ่งเกาะหนึ่งเกาะหนึ่ง
ได้เลยเพื่อน <laughs> ขาดเกาะจนแบบ
แถวแถวเนี่ยบีม
ฝั่งซ้ายทำไมมันได้ยินเสียงมั้งวะ บนเขาเลยเบียร์ เอาวะ ยิงกับยิงพร้อมกันด้วย
เอากระสุนเขียวเข้าไปมาบีม มีแหมสองห้านัด
คือบัจจัยอะไรกันเนี่ย
ไม่ให้มีแต่ปืน อันนี้กระสุนทอง
อ๋อ
บ้านเราโพสิชันบ่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
เออเริ่มเสียวแล้ว ยิ่งมันยิ่งยิ่งไกลมันยิ่งเสียว <coughs> แล้วก็บอกแค่เอาคูณสี่ไปใส่กับอักด้วย ไม่อยากรู้ว่ามันจะดีดแค่ไหน
ดีเท
กลัวมันดีดเกิน <laughs> กลัวมันดีดเกินที่จริงมันก็มันมันนิ่งนะอักอะ แต่แบบอยากลอง
บีมวงเฮา แต่เล่นบนเขาได้เปรียบว่ะ จะอยู่นี่ก่อนจะได้
ต้องรีบถ่ายไวๆนะเว้ยถ้าจะอยู่นะถ้าหอยไปอยู่ไหนเราต้องรีบๆไป
นี่บ้านนี้น่าจะเวิร์ก
โอ้ยทางหลังอะ คิงก็ว่ามันจะมีใครเดิน
เฮ้ยบีม
ตรงไหนเบียร์
ฝั่งเหมือนฝั่งข้างบ้านหิงอะ
ตายละ
ฝั่งหิมน้ำอะ
หิมน้ำ
เหมือนนะ
เขาว่าใช่แล้วเลยเพื่อนคิงว่าเหมือนขนาดนี้โหฟังยังดีเลยฮะ อาจจะอาจจะมีแล้วก็ได้ มันเหลือสิบคนแล้วเบียร์ น่าจะมามีบอสเขาวะ บ้านเฮาจงแจ้งมากๆเลยมาคงอย่าโหว่าเฮาอยู่ตรงไหน
ยังพยายามอย่าอยู่หน้าต่างอะ
ถ้าใครบอกให้ดูนี่
หาซองอยู่เบียร์
ใครบอกให้ดู โอ้มันกดแล้วนะ ห้ามใช้
อาจจะเป็นเสียงหิงก็ได้บ้าแน่
อืม
แต่ได้ยินเสียงเหมือนมันหล่นอะ
หาบไดิโลนฮะนั่งตลอดเวลา
ใช้ต่อของไม้เท่านั้น ไม่ ถ้ามันของเก่า ไม่ใจยังแบบเป็น
โทรศัพท์เขามีไว้โทรไม่ใช่มีไว้เล่นเกมเข้าใจไหม you know Under you understand me no เอ๊ะ เบียร์โทรศัพท์ที่มีโทรศัพท์อ่ะที่มีเกมในห้องในโทรศัพท์อ่ะ
มีสลับ
ฮะ
สลับสลับ
สลับ What is slab
เทมไพ่
โอ้ วันนี้เปิ้นเปิ้นหาตังค์แบบนี้แหละกันเนี่ยฮะ คือ คือขาดทุนหรือว่าได้กำไร
มันเป็นเกมสตางค์ในเกมมันไม่ใช่เติมเล่น
อ๋อ นึกว่ายูเฟอร์
เสียงหิงเดินหรือเปล่าวะหิงพอมาตั้งบ้านหาดิ ตรงหามากอะบีม
รู้เสียงครับว่าเบียร์
บ่เชิงอะดิ
เนี่ย อันนี้ฮาลองเดินเลยนะนี่ฮาลองแบบนั่งแล้วเดินเนาะ ได้ยินว่า
บีมมามูกเร็ว
เอาว่าอากกันจะใจคมกว่าวะ
เสียงคิงนั่นแหละครับว่า
เหลือแปดคนแล้วว่ะศัตรูอะ
ฮะต้องขึ้นขึ้นเขาอะ ฮะต้องเล่นขอบเขาอะ
โอ้ยเสียงแห่วะเนี่ย อาร์ พี จี
บีม แบ็กนี่ไปไปอยู่ฮั่น ฮะขอดูหลังแป๊บ
นี่มันมีพีเพิลป่ะ
ฮะเช็คหลังก่อน
เป็นโง่แป๊บกลัว พื้นที่นี้ ยิงโล่งๆอยู่ด้วย อุ้ยอ๋ออ๋อโอ้
ซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อืออ่ะอืออ้ออืม มายิงกันเบียร์
มีฝั่งไหลน้ำฝั่งไหลน้ำ
โหแล้วโหแล้วโหแล้วมันมันยิงกันอยู่ เดี๋ยวก่อนเบียร์ คือหาได้ลุกกัน มาละ
บีมบีมพร้อมเลยกันบีม
นอกนอกนอกเบียร์นอกนอกนอก นอกมันนอกมันนอก มันตัวเดียวเบียร์หนึ่งตัวเดียวเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ฝั่งบ้านเราก็มีอยู่
ตาย ตายเพื่อนมันตาย เต็มตัวเดียวเบียร์
บีมเข้าบ้าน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 
ไอตรงฝั่ง บ้านไหนวะเนี่ยโกดังเนี่ย
โกดังโกดังเล่นโกดัง
เชี่ยกสอง อ้า ตัวอุ่นใจจริงๆอุ่นใจชิบเป่ง เดินหลังตัวหนึ่งวะ
เล่น
ดู ยู ที วี ชิบเป่งละเบียร์ดู ยู ที วี
ใครเปิดประตูวะ
บีม ถ้ามันมีคนเปิดประตูด้วยฮะฮาจะโอเองอะ ฮาไม่ได้เปิด มีคนอยู่ตรงไหนนะ อยู่บนเขาแล้วเนี่ยหนึ่งตัว
ให้เรามันหล่นมา
เฮ้ยมาแล้วเบียร์
มีไหน
มาแล้วเบียร์ตรงนี้ฮามาก ตรงฮามากตรงฮามาก ท่อท่อ ทนายตัว ตรงฮามากเบียร์
หลังก้อนหินเหรอ
ตรงนี้หามากอ่ะตรงรถหลังหลังหลังต้นไม้
หาเจอมาแล้ว ก้อนหินนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วฮะ
มีมีพร้อมเลยทันบีม
มียาใหญ่เหรอ
มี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  หาดรอปไว้ตรงบ้านหาตรงที่หานี่ตัวหนึ่ง
เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะ
นอกหนึ่งบีม
ตัวเบียร์
อยู่บ้านอยู่บ้านนอกหนึ่งอยู่บ้าน
อยู่ที่เดิมนะ มาหลังมามามาหลังมาหลังมาหลัง มาหลังก็ดังหลังก็ดังหลัง
ตายเหลือตีเดียว ได้มันได้มันได้มัน
นี่ไหนวะ
หลังบ้านหลังบ้าน
เจอละ
เยี่ยม เอายังมาตายแล้วเหรอ โอ
ฮา
้
ฮามีการวงอยู่อ่ะเออกลัวที่ไหนอ่ะ <laughs> กลัว
ทำไม ซีโฟมันแตกจ้าจังวะ
กลัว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 ที่ไหน ตกใจหรอกนะ
โอ้ให้ยิงมันมาตาย
ไหนใครว่าไม่